สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ จ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เอาใส่ยายไล่ เอ้า ผู้ใดนั่น เอ้า ใครเอ่ย อุ๊ย คือเป็นลูกฝรั่ง ฮะ
อืมสิบ่หักสนามไป
เออ คือเป็นลูกฝรั่งว่ะ
ตอนนี้กินแล้ว
เอาพุ่น เอาพากันกินข้าวเบิด ยายไลไปไสล่ะ
อู้ได้ของมันเด่น
อ้าวติ
แต่งตัวอยู่รถบ้านเถอะ
นั่งขึ้นเขา
โทรหาอีผากมึงพะนะ
มาแม่มาแม่
<laughs>
มามากินข้าว
เขาเอื้อมากินลาบหมามาแม่
ป๊าด อุ๊ย เอาแม่แม่
มาแม่ มาแม่
ป่น
คุณไม่เคย
ป่น
ลาบ
โอ้ติ
ลาบเหนียวปลาตอง
เห็นเป็นป่น ลาบเหนียวปลาตอง อุ๊ย แม่นอีหลี
แม่น อันนี้ขัวอันนี้
แม่ อาหารสิงโต อาหารสิงโตเลยทีเดียว
ขัว ไม่กล้ากิน
ว้า
มันได้สุกก็มี
นี่สุก
อุ๊ย มันคือเป็นตาซังแท้
เอาสวัสดีค่ะเอาไฟมา
เอาขึ้นรถเมือบ้านนำ
ไว้นั่นก่อน
<laughs> ถ่ายมันก่อน
ของพ่อกันใช้ตัวใหญ่กว่า
ฮะ
ของพ่อกันใช้ตัวใหญ่กว่า อยากได้เป็นไอ้ยายเป็นหมู่ยาย มาหน่อย
เออ
ตบกูอยู่ว่า
กำลังจะหักเลยค่ะ
อืม
อาหารค่ะพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เอาไฟมาก่อน
<laughs> คำเดียวใส่กันแล้ว คำเดียวใส่กัน
เอาเหรอ
แก้วตบกู
เอา
เอ
เนี่ย
อ
ถึกแล้ว
<laughs> เอามันก็ทางผ่านเนาะ
แล้วหวังดีกับมึง
เขาก็มาแล้ววันนี้เจ้าสิด่าเขาเฮ็ดหยัง
อิหยัง
ด่าซื่อๆล่ะ
เออ เจ้าสิด่าข้อยเฮ็ดหยัง
ด่า
ก็ตามคำบอกเรา
คันข้อยบ่ด่ามัน
เออ
มันบ่มา
มันผิดปกติ
เอออ๋อ
เออข้อยต้องด่ามัน
<laughs> เอาข้อยหมานเด้
มันบ่แล้วมันบ่แล้วงาน
มื้อนี้ข้อยหมานเด้ ถ้าเบิ่งเด้อ
มัน
ข้อยสิหมานแต่เช้า
มันบ่แล้วงาน
<laughs>
ตัวกูแม่นบ่
เอาทุกข่อยขึ้นมาทางบ้านทุกข่อยเนาะ ข้อยมาเจ้าให้ข้อยไปไส
กูก็ว่าอยู่เอ้า
เออ
<laughs>
ทางผ่านมันคือว่าสิแวะรีสอร์ท
อ่า
หมู่หมา
<laughs> หรอ เอา
เอา
ปัด
ป๊าด
คือว่าให้คักแท้
อุ๊ย
หมู่ก่อน
หมาที่น่ารัก
เออบอกไปเถอะนะ
เฮ้ย ได้อยู่ซั้น
อืมหมูหมาตัวนี้
ยินไปเจ้ากินข้าวไปเนี่ย
เดี๋ยว สิคือ อั่น บ่าวเอก อั่น แกล้ง อั่น อีเหนามื้อคืนได
แม่น้อยจะคือกินยาก่อนครับ
เอาแล้วมี ก็จะเป็นกระสอบพู้นเนาะ เป็นถุงปุ๋ยพู้นเนาะ
อันดับแรกนี่แนวแซ่บ
เออ
อืม
ไปทางใดก็ยากแต่น้ำจำปาแดก
เดี๋ยวไปเดี๋ยว โอ้
เอ้า
ปน
ชีวิตนี้ขาดปลาแดกไม่ได้เนาะ
ปนกับอันนี้
อืม
ปนกับอันผักกะเดาเป็นตาแซ่บครับ
อืม
เจ้าของบ้านกินไปเขา
มาแหม มาแหม มากินข้าว
เพิ่นมักกินแต่ยา
พาไปตลาดตี 3ไปเพิ่น
เว้า
ฮะ
ง่วงนอน
บาป
ว่าบาปแล้ว
เออมาเป็นตัวอย่าง
<laughs>
การพัก
มันคือตื่น
ผ่อนเป็นเรื่องที่
แม่น้อยจะคือตื่นแต่เช้าอะ
สำคัญ
เออ
อืม
กินไปแล้วเสีย
โอ้ มื้อคืนจื้น เปิดแอร์พะนะ เปิดไดร์นอน
ครับ กินพริกดิบหอมหอม
มาฮอดจอดถึง ผ่านได้จั่งใดน้อ <chuckles>
ลอยไปยังไงไม่ได้
มา
เดี๋ยว ข้อยต่อให้ก่อน
ลอยแล้วปล่อย
เออ
เจ้าของบ้านกินข้าวใน
รอลดา
นี่บอก
เด้อ
เออ
มาเด้อเจ้าของบ้านกินข้าว
เจ้าของบ้านแหม กินข้าวเด้อ <chuckles> อุ๊ยบ่แม่นเจ้าของบ้านเดะ
ย่องไปยัง
ไทแขก
แก้มเขามีอันกล้วยอันนี้มา
เอาอีกแล้ว
ของหวานประจำ
เอาผ้าเหลืองมา บวชเนาะ
กินข้าวแล้วกินของหวานพร้อม
อืม พู้นน่ะ
นั่นเนี่ย
บวชบักอึ แม่
ซอยจุกินนี่
จ้ำปลาแดกจนเป็ด
อืม
แก้มกินเป็น
โฮงถ้วย
แซ่บจัง
เห็นเราเคยกินอยู่
<chuckles>
ตะกี้ยังผู้ใดกินอยู่ตัวนั้นเนาะ
นั่ง
เอ้ทั้ง
มีฮอดตอนสิสีกปลาแดก โอ๊ย บ่ทันได้ล้างมืออยู่
ปัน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 อยู่
ต้องล้าง
อืม
บ้าวเอกก็ถึง
เอิ้น เจ้าคือบ่เอิ้นเอาเลาแหน่ พระเอกเพชรโนนตุ่น หัวหน้าทีมพร้อม
เจอหยังแต่มันก็ลอยมาอยู่
หัวหน้าวงเลย
เอาติ <chuckles>
หัวหน้าวงเพชรนนตุนพอหนูตัวมาตั้งคนเป็นนางเอก
เออหัวหน้าวงเพชรโนนตุ่น คืนเลาตั๋วอีเบียร์ได้เลาสะใจว่าซั้น หัวว่าซั้น
ขึ้นไปเอาเงิน3,000น่ะ
เออ เอา ก็อีเหนาไปตั๋วเลาก่อนเนาะ
ขึ้นไปเอาเงิน3,000มาเป็น
อืม
เอิ้นอย่างเป็นทางการเนาะ
เออ บ่แม่นตั้งแต่ อั่น ไอ้เบียร์เดะ ไอ้บาสพร้อมแหมไปเทิง
สี่
มาพอเอก
ผัวเทิงเมีย <chuckles>
สอง
ฟ้งโด่งๆไป
หมาตัวนี้แม่เป็นตาหักคักเอามาแต่ไส
แม่นตัวขาวตาตาสั้นตาสั้น
อีหลี
เนาะ
ลูกจูดีเด้
อยากได้ไปให้เป็นหมู่ยายอยู่แต่ว่าหรือตวนเราสิเลี้ยงบ่ไหว
อุ๊ยมันตาฮักมันบ่ดื้อแหมหวี
มันดื้อเด้
แม่นบ่มันแสดงฮอดยามมันบ่
บ่นี่แหม มันบ่ค่อยมันบ่ดื้อแหมแม่นมันน่ารักมากเลย
นี่มันอยู่ซื่อๆอยู่ แล้วกับ แขกกับคนมันก็รับๆแล้วมันก็นี่
อืม มันก็ เออ ๆ มันก็ดมๆมันก็รู้
เห็นบ่ล่ะ
อ๋อ
เออ
ยายหยองมาแล้ว
แขก
มันก็ไปนอน
อืม
อยากได้ไปไว้จะเป็นหมู่ยายแต่ว่าย้านเราเลี้ยงบ่ไหวเจ้าของบ่อยู่บ้าน
<chuckles>
มันน่ะเป็นตาฮัก
แม่นหยังดอกมันใหญ่ มันใหญ่เดะย้านมันตำเลา
เอาไปนั่นหรอ นะ
มัน
เออ
เลา อั่น
หมา
เอาไปนั่นหรอ
อันนี้
ตัวใหญ่
เลาบ่มีแรง
เจอมันยัง
แม่น
ยามมันหยอก
<chuckles>
อ้วนเป็นตาซัง
น่ารักมากเลย
ตาขาวๆผู้คนมักเด้
ต้นเด็ก
เห็นบ่แมวตัวตาขาวๆนั่นเราพากันแย่งกันมันบ่ให้ผู้ใดจับเลยแมวตัวนั้น
บอก อืม
เออ สรุปแล้วบ่ให้ผู้ใดจับจักคนแม่นบ่
บ่ให้ผู้ใดจับเลย
ก็นี่ล่ะก็หนูไปคุมจับมันบ่ให้จับ
บ่ให้คนจับเพิ่นยังสิเอาเที่ยวเพิ่นไปไว้
พาสามสีพร้อมนะเขา
เพิ่นอยากให้ได้
มากินเป็นหมู่กัน
ไปไว้บ้าน
ไปนอนไสเนี่ย
เออกินข้าวไปล้างถ้วย ไปนอนกันทรารมย์
อืม
อืม
ถือกล้องไปถือกล้องไปนำกินไปต่อต่อให้
นอนนี่บ่ได้ดอก
เราเห็นนั่น
มัน รบกวนเพิ่น
เออ
แต่นี่ก็
เขา
เออ แต่นี่ก็มารบกวนแม่ยายดา โอ้ย เจ้าซูมเอาข่อยเด้นี่ ข่อยว่าเจ้าแกล้งข่อยดีดี
<laughs> หนาว
คันเฮ็ดจั่งซี้นี่คือแบบเลาสิเอาปกข่อยแหม
แม่น
เจตนา เจตนาและตั้งใจ
เออ อยู่นำกันจนแบบ
อันนี้ก็บ่มีไผดอก มีแต่เราเนี่ย
โอ้ย เขาเอาใส่ชามให้ดีๆ บ่เอา มาหลากหลายนำโต โอ้
เขาเอิ้นผักอีหยังอันนี้ เขาเอิ้นผักอีหยัง บ้านเจ้าเอิ้นผักอีหยัง
ครับ ใบมะตูม
ตูมแขก
แม่นกินกับลาบปลา
กินไหม
แซ่บ
กิน ข่อยไปล้างมือก่อน จักข่อยบายหมา จักข่อย
มีตัวใหญ่อยู่ เบิ่งแต่อุ้งตีนมันใหญ่ หมาตัวนี้
อุ้ย มันสิใหญ่ ลูกบักโดเนาะ เลือดร้อย บ่ร้อยดอก แต่มันก็ส่ำร้อย 80% อุ้ย มึงเนี่ย
เออ
มันน่ารักบักคัก
มันก็ฮู้จักความแฮง แต่คนมาก็บ่อยากมาเบิ่ง
เอาหมอนั่นก็อัน ข่อยว่าเนาะ ตามันสิงามบักคัก ของเจ้าแหม
มันใหญ่กว่านี้เลย มันแค่มันใหญ่กว่านี้
ซื้อได้บ่
มันคืนคนหลายบ่ ท่านบ่เข้าไปเลยเด้ มันย่างบ่ได้นะ
เจ้ายังว่าหลายเนาะ
มันบ่แม่นลอยกระทง มันเล่นบุญบั้งไฟเนาะ
สภาพอากาศ
เตยล่าคนจะพอร้อยบ่
<laughs> ร้อย ร้อย
เทิงเวที เอากะซั่นอีเวอร์สิบอกติ
ร่วมกัน
ฮะ
ร่วมกัน
อัน ให้เพิ่นขึ้นไปเบิ่งทางเทิง <laughs> เฮาลงไปเล่นอยู่ข้างล่าง
อีเวอร์จักดีดหยัง ย้อนวินาทีสุดท้าย
โอ๊ย มันไป อัน จะออกมาแต่โดนไป มันไปประกาศแหม
ประกาศว่า
อิหยัง
ประชุมกับอันบอสเวอร์ก่อนว่า โอ้ย ทีแรกมันดัดเสียงบักคักเด้อ ว่ามันคนไทบ้าน เออ ว่ามันเจ้าของอัน
ประกาศ
สวนปาก เออ
แสดงเสร็จแล้วหยังว่า
เออ พอแต่บอกแล้วว่า อัน ประชุมกับอีเวอร์ก่อน เขาฮาตึมเลย คนเงียบกริบเลยเด้ พอแต่มันประกาศ
เสียงยังแม่นเนาะ
เออ
ครับ ครับ
หมาน้อยตัวนี้เนาะ
แซ่บอีหลี โอ้ ข้อยไปหาล้างมือมากินข้าวก่อน เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ข้อยต้มยายไลได้เด้